สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โน้ต วัชรบูลอดีตพระเอกไปอยู่กับป่าเขานับสิบปี แม้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าคร่าตากันบ่อยนักในจอละครทีวีเพราะโน้ต วัชรบูล ลี้สุวรรณผันตัวไปทำงานด้านงานอนุรักษ์ธรรมชาติและการสื่อสารเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่าปัจจุบันในวัย สี่สิบ ปีโน้ต วัชรบูล ลี้สุวรรณก็แต่งงานกับคุณกุ้งภรรยาสาวนอกวงการที่คบหากันได้ ห้า ปีหลังจากที่คบหาดูใจกับแฟนสาวชื่อกุ้งและมีพิธีวิวาห์ที่ผ่านไปอย่างเงียบๆและเรียบง่ายซึ่งเจ้าตัวเองก็เพิ่งโพสต์ข้อความรวมถึงรูปภาพในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้แฟนๆได้ชมกันด้วยใน อินสตาแกรม สำหรับสถานะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือการเป็นหัวหน้าครอบครัวโดยโน้ต วัชรบูล ลี้สุวรรณได้โพสต์ข้อความไว้ว่าสวัสดีครับผมวัชรบูล ลี้สุวรรณก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมด้วยดีมาตลอดไม่ว่าในบทบาทนักแสดงหรือในทางด้านงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวันนี้ผมมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมได้มีหน้าที่ใหม่เพิ่มขึ้นมาคือการเป็นหัวหน้าครอบครัวผมได้เข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมรักอย่างถูกต้องภรรยาผมชื่อคุณกุ้งครับคุณกุ้งมีพื้นฐานชีวิตทัศนคติในการดำรงชีวิตและความสนใจในสิ่งต่างๆที่ใกล้เคียงกับผมมากเราศึกษานิสัยใจคอกันอยู่ประมาณสองปีจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันผมตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะทำหน้าที่ในบทบาทต่างๆให้ดีที่สุดหวังว่าทุกคนจะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับนอกจากนี้ด้วยความที่โน้ต วัชรบูล ลี้สุวรรณและภรรยามีความชื่นชอบธรรมชาติทั้งนี้โน้ต วัชรบูล ลี้สุวรรณเดินทางสายนี้มานานกว่าสิบปีแล้วที่เขาเดินเข้าป่าเพื่อฟังเสียงเพรียกจากธรรมชาติโอบกอดผืนป่าใหญ่แฝงตัวอยู่เฉียดใกล้สัตว์ป่ามากมายเขาจึงมีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ผู้คนซึ่งไม่เคยออกไปผจญภัยได้ฟังและทำความเข้าใจว่าสิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้ไม่ได้ห่างไกลจากตัวเราทุกคนถึงแม้จะเป็นคนกรุงเทพแต่เจ้าตัวก็ยังโหยหาธรรมชาติและมีบ้านสวนหลังน้อยให้กับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ